ครับผมสวัสดีนะครับผม นี่นะครับผมอยู่ในวันที่ฝนตกนะครับผมใน ช่วงเย็นนะครับเราก็กลับมาจากตลาดนะครับผมก็ กลับมาไม่ทันนะครับผมโดนฝนนะครับผมก็เปียกทั้งควานทั้งช้างนะครับผม เปียกหมดเลยนะครับเพราะว่าฝนมาทีเดียวนะครับผมมาด้วยความรุนแรง นี่นะครับนี่ก็จะเป็นพี่ดาวนะครับ นี่นะครับผม มันบรรยากาศตอนสายฝนนะครับนี่ครับ ดูอ้วนนะครับผมนี่จะเป็นอ้วนนะครับ เปียกกันเลยนะครับผมเปียก เมื่อกี้ฝนตกแรงมากนะครับผมกำลังขี่น้องช้าง กลับนะครับผม กลับมาที่พักนะครับผมมาไม่ทันนะครับผมเจอฝนก่อนนะครับ ออกมาจากที่ออกมาจากตลาดแป๊บเดียวนะครับผมแล้วก็มา เจอฝนนะครับผม ฝนค่อนข้างที่จะมาหนักมากนะครับเมื่อกี้ มาถึงแล้วก็ ถอดชุดถอดแยงให้น้องช้างนะครับผมแล้วก็พาน้องช้างนะครับมาเข้ามาที่พักนะครับนี่นะครับจะเป็นที่พักน้องช้างนะครับก็ อยู่ใต้ร่มไม้นะครับผมก็ตอนนี้เราก็พึ่งร่มไม้นะครับผม บังแดดบังฝนนะครับช่วงนี้นะครับผม ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นพี่ดาวนะครับผมนู่นนะครับ ก็บรรยากาศฝนนะครับผมอย่างนี้ ฝนตก เปียกกันทุกเปียกกันทุกคนเลยนะครับผมผมก็เปียกนะครับก็พี่ควานนเรศก็เปียกนะครับผม เปียกหมดเลยนะครับทั้งคนทั้งช้างนะครับผม นี่นะครับพี่ดาวนะครับผม นี่จะเป็นอ้วนนะครับผมนี่ อ้วนคุกฝุ่นแล้วนะครับอ้วน นี่ครับผมในวันที่ฝนตกนะครับผมก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ ดูอ้วนอ้วน ก็ฝนตกอย่างนี้ก็เล่นนะครับผมอ้วนเจอน้ำฝนก็จะเล่นเป็นธรรมดานะครับ ดูได้กิ่งไม้แล้วครับผมกิ่งไม้เป็นสิ่งที่ชอบของอ้วนนะครับผม จะเอาไปขัดท้องนะครับไว้นะครับผมโอ้โหหักเงอตามสไตล์ของอ้วนนะครับผมหัก แล้วก็เอาไปไว้ตรงท้องนะครับ น่ะปล่อยทำไม นู่นนะครับพี่ดาวนะครับผม เปียกนะครับผมเปียกกันหมดทุกคนเลยนะครับ ขวานมาดก็เปียกนะครับผมพี่ขวานมาดขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับผมตามหลังนะครับผมก็เปียกเช่นเดียวกันนะครับ นี่นะครับผม ก็วันนี้ก็พาน้องช้างนะครับผมไปตลาดนะครับผม ก็ กลับมาจากตลาดนะครับก็ไปแค่แป๊บเดียวนะครับผมไปแล้วก็ อยู่ได้แค่แป๊บเดียวนะครับก็ ฝนตก พอฝนตกมาเราก็พากันทำการ รีบกลับมานะครับผมพอกลับมาก็ไม่ทันนะครับเปียก ทั้งคนทั้งช้างเลย เออระยะทางนะครับผมก็ไปอยู่ประมาณ น่าจะร้อยเมตรหรือว่า ไม่เกินสองร้อยเมตรนะครับผมก็ระยะทางก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ดูครับดูหน้าพี่ควานนเรศครับผม เปียกเลยนะครับผม เปียกกันทุกคนเลย อ้วนนะครับอ้วนจะหาทางเล่นนะครับผมเดี๋ยวให้พี่ควานออกไปก่อนนะครับผมอ้วนไม่เหลือนะครับผมเล่นอย่างเดียวนะครับ ทำอะไรอ้วนทำอะไร เอาไม้ให้กินไม่ค่อยอยากจะกินนะครับผมดู ฝนตกอย่างนี้ไม่ค่อยกินสักเท่าไหร่นะครับผมส่วนมากจะมีจะเล่นมากกว่านะครับ สังเกตดูขาหลังนะครับผมขาหลังของอ้วนนี่นี่จะเตะให้น้องชายออกมานะครับแล้วก็จะเอาขาหนีบไว้นะครับผม ดูอ้วนดูอ้วน นี่นะครับ มาดูมาดูพี่ควานกันนะครับผม มาดูพี่ควานนเรศทำอะไรนะครับ ดู ควานนเรศทำอะไรครับ
ไอ้กระเต็นคุมแยงครับผม
อ๋อเต็นท์คุมแยงไว้
กันฝนกันฝน
กันฝน
กันเปียก
ครับผมก็ กันไว้ก่อนนะครับผมก็ ฝนก็ได้ตกแล้วนะครับ <laughs> เปียกแล้วแต่เราก็อย่าให้เปียกเพิ่มนะครับผม นี่นะครับเต็นท์นะครับผมคุมนะครับ นะครับผมเป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับ ฝั่งนู้นนะครับผม เป็นทุ่งนานะครับ วันนี้ก็มีแขกนะครับผมแขกเข้ามาสองขั้นแล้วนะครับผมแล้วก็มีจอดที่ห้องพักบ้างก็มีนะครับผม นี่นะครับ ชุดก็เปียกนะครับผมชุดนะครับผม ชุดน้องช้างเดี๋ยวเราก็จะทำการตากนะครับมันก็ ควันมาดนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณนะครับผมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ก็ สุดท้ายแล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ